สวัสดีครับกับผมนายภานุวัฒน์ทองอ่อน ผู้อำนวยการกลุ่มเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมและสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม กองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม วันนี้จะมาพูดถึงโครงการยังสมาร์ทยังทำดีนะครับ ตามที่รัฐบาลได้ประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีวิสัยทัศน์ประเทศไทย มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งในยุทธศาสตร์ที่ สาม ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทุนมนุษย์ กำหนดเป้าหมายให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และสังคมไทยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อและสนับสนุนต่อการพัฒนาคนตลอดช่วงชีวิต นอกจากนี้ แผนยุทธศาสตร์การสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า และโอกาสสู่สังคมเพื่อพัฒนาชาติไทยอย่างยั่งยืน ของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้า และโอกาสสู่สังคม เพื่อพัฒนาชาติไทยอย่างยั่งยืน วุฒิสภา กำหนดให้ทุกภาคส่วนบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อช่วยกันขับเคลื่อนให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ สร้างโอกาสและส่งเสริมบทบาทในการพัฒนาประเทศด้านต่างๆ กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งมั่นสร้างคนดี สังคมดี ตามแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ มีเป้าหมายให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรมเพิ่มขึ้น มุ่งสู่สังคมที่คนไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ ภายใต้หลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม ภายใต้คุณธรรมที่พึงประสงค์สำหรับสังคมไทย เพื่อนำไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ คือ พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ดังนั้น สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม โดยกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม จึงได้ดำเนินกิจกรรมยังสมาร์ท ยังทำดี เพื่อสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้กล้าทำความดี แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีจิตสาธารณะ กระตุ้นและสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการมีคุณธรรม จริยธรรม และมีความพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ตลอดจนสร้างเยาวชนแกนนำที่เข้าใจบริบทของประเทศไทย สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เสริมสร้างให้คนไทยเป็นคนดี คนเก่ง คนกล้า อันจะนำไปสู่การสร้างโอกาสและส่งเสริมบทบาทในการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ